ครับ สวัสดีครับ จากงานประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษานะครับ อตอนนี้ทางงานประกันได้ทำการสร้าง Drive นะครับบน Google Drive ไว้ให้ครูทุกๆท่านนะครับ ที่ได้รับผิดชอบตาม หัวข้อการประเมินต่างๆนะครับ ใช้สำหรับเก็บไฟล์นะครับในทางออนไลน์นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ รวบรวมข้อมูลนะครับ ตอนนี้ทางงานประกันได้จัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นวิดีโอ วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งาน ในขั้นต้นนะครับให้ เราทำการเข้าไปที่ เว็บของ Google ก่อนนะครับ โดยการเปิดเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Firefox นะครับ Internet นะครับ หรือว่า Google Chrome นะครับ เราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ เราจะใช้ตัวไหนก็ได้ ขั้นแรกให้เข้าไปที่ เว็บไซต์ Google นะครับ .com นะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ google ดอท คอม ก่อนนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าหากว่าคุณครูท่านใดนะครับ ได้เข้าสู่ระบบของ Google ไว้แล้วนะครับ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นชื่อของคุณครูท่านนั้นนะครับ หรือถ้าเรายังไม่ได้ทำการเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เราทำการคลิก ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ หรือภาษาอังกฤษจะเขียนว่า sign in นะครับ คลิกลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราพิมพ์นะครับ ชื่ออีเมลของเรานะครับ ลงไปนะครับ จากนั้นกดถัดไปนะครับ จากนั้นกดถัดไปนะครับ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านของเรานะครับ พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะกลับเข้ามาสู่หน้าเดิมครับ แล้วสังเกตว่ามุมบนขวาของเรานะครับ จะเป็นชื่อบัญชีของเราอยู่นะครับ ให้เรามาที่เมนูที่เป็นจุดนะครับ สี่เหลี่ยมเก้าจุดตรงนี้นะครับ คลิกลงไปหนึ่งทีนะครับ ครับ คลิกลงไปหนึ่งที จากนั้นจะเห็น คำว่า Drive นะครับ จะเป็นรูปคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมนะครับ สีเขียว สีเหลือง สีฟ้าตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Google Drive ของเรานะครับ Google Drive ของเรา ส่วนโฟลเดอร์ที่ผมทำการแชร์ไว้ให้ทุกท่านนะครับ ตามอีเมลที่ทุกท่านได้ให้มานะครับ ผมได้ทำการเพิ่มไปในหัวข้อที่ทุกท่านรับผิดชอบนะครับ โดยการเข้าถึงโฟลเดอร์เหล่านั้นนะครับ มันจะอยู่ที่ตรงเมนูซ้ายมือนะครับ ที่ชื่อว่าแชร์กับฉันนะครับ แชร์กับฉัน หรือจะเป็นรูปคนสองคนยืนซ้อนกันตรงนี้นะครับ จะอยู่เมนูทางด้านซ้ายมือนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปหนึ่งทีครับ เสร็จแล้วนะครับ ในหน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่ เมื่อมีคนแชร์โฟลเดอร์กับเรานะครับใน Google Drive มันก็จะมาขึ้นในหน้าจอนี้นะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับของผมได้รับผิดชอบในหัวข้อเรื่องการระดมทรัพยากรเพื่อการจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการ เพิ่มอีเมลของผมเข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย อ่ะหลังจากนั้นก็ในโฟลเดอร์ที่เรารับผิดชอบนะครับ ก็จะมีเกณฑ์การประเมินอยู่นะครับ เราลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ว่าในเกณฑ์การประเมินของเรามีอะไรบ้างนะครับ เอกสารหลักฐานที่ควรเก็บนะครับ ควรเก็บอะไรบ้างก็ จะเป็นเอกสารหลักฐานตามหัวข้อเกณฑ์การประเมินของระดับคุณภาพนะครับ ของมาตรฐานการศึกษา ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้ อัปโหลดใส่ในไลน์กลุ่มให้ทุกๆท่านต่อไปนะครับ อ่ะทีนี้มาดูวิธีการเพิ่มไฟล์ครับ วิธีการเพิ่มไฟล์นี้ง่ายมากเลยนะครับ ให้เราทำการเปิดโฟลเดอร์นะครับ ที่เราเก็บไฟล์ไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นของผมจะเป็นรายงานเกี่ยวกับการใช้จ่ายพัสดุนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ วิธีการ เพิ่มไฟล์เข้ามาในนี้นะครับทำได้ง่ายมากเลยครับ ให้เราทำการคลิกเมาส์ค้างนะครับ ที่ไฟล์ที่เราต้องการนำอัปโหลดขึ้นสู่ Google Drive นะครับ คลิกค้างไว้นะครับ จะสังเกตว่า ตัวไฟล์ของเรานั้นจะติดเมาส์มาด้วยนะครับ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วเราก็ เอามาวางนะครับ ไว้บนพื้นที่สี่เหลี่ยมครับ ในตรงนี้ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยเลยครับ พอเราปล่อยเมาส์นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเมนูอัปโหลดขึ้นด้านล่างนะครับ ถ้าอัปโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นว่าอัปโหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับ ที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรามีเป็นโฟลเดอร์นะครับ ก็ง่ายเลยครับ ถ้าหากว่าผมต้องการอัพทั้งโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมก็ คลิกลากทั้งโฟลเดอร์ลงมาวางไว้ได้เลยครับ หลังจากนั้นตัว ตัว Drive ของเราจะทำการค่อยๆอัปโหลด ขึ้นสู่เว็บไซต์ให้นะครับ ขึ้นสู่เว็บไซต์ให้ เราโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะเขียนว่าอัปโหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่าทีนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่หน้าจอที่เป็น Drive ของวิทยาลัยให้ดูนะครับ ว่าข้อมูลที่เราอัปโหลดขึ้นมานั้น มันก็จะมาปรากฏบน Drive นะครับ ที่เป็น Drive ของวิทยาลัยเหมือนกันนะครับ ที่เป็นเจ้าของงานเห็นไหมครับ ใน Drive ที่เรา อัปโหลดขึ้นมาครับผมก็จะมีไฟล์ของคุณครูทุกคนนะครับ ที่ช่วยอัปโหลดเอกสารหลักฐานต่างๆขึ้นมาไว้ให้นะเพื่อที่ผมจะ รวมเล่มนะครับ แล้วก็สรุปรายงานต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการขอดูไฟล์ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนะครับ การประเมินต่างๆที่ผมได้เก็บรวบรวมมานะครับ ครูทุกท่านก็สามารถมาดึงไฟล์นะครับ ที่อยู่บน Google Drive นี้นะครับ หรือผมก็ส่งไฟล์บน Google Drive นี้ให้กับครูทุกๆท่านได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นการเพิ่มความสะดวกนะครับ ให้กับคุณครูที่ต้องการเก็บไฟล์นะครับ ไว้บน Drive นะครับไว้บนออนไลน์นะครับทำให้เราสามารถทำงานร่วมกันในสถานการณ์อย่างนี้ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิดีโอวิธีการใช้งานนะครับ หากสงสัยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ผมโดยตรงเลยนะครับ ทางแชทไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ งั้นวิดีโอนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับ